แคว้นใหญ่และเจริญกว่าแคว้นใดในสมัยนั้น ผู้ใดครอบครองได้ย่อมแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์พระองค์นั้น แคว้นวัชชียึดมั่นความเป็นสามัคคีธรรมเป็นหลัก เหมือนมัดกิ่งไม้ที่รวมกันเป็นกำ ซึ่งยากที่ใครจะหักทำลายได้ ในการทำสงครามกับแคว้นวัชชีจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ปัญญาในการโจมตี พระเจ้าอชาตศัตรูจึงทรงใช้อุบายให้ปุโรหิตที่ปรึกษาชื่อวัสการพราหมณ์ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมไปเป็นไส้ศึก เพื่อยุยงเหล่ากษัตริย์แห่งแคว้นลิชวีให้ทรงแตกความสามัคคี โดยเริ่มแผนการให้วัสการพราหมณ์ห้ามไม่ให้แคว้นมคธโจมตีแคว้นวัชชี พระเจ้าอชาตศัตรูจึงแกล้งทำเป็นโกรธ สั่งให้ลงโทษวัสการพราหมณ์อย่างหนักแล้วเนรเทศไป
ข้าได้คิดแผนออกแล้วว่าข้าจะนำกองทัพของข้าไปโจมตีเมืองลิฉีอย่างไร พระเจ้ามีความคิดเห็นกับข้าอย่างไร
จะเป็นการยาก
เจ้ามาอาจดูถูกเราถึงเพียงนี้เชียวหรือ เมื่อเจ้าไม่ไว้หน้าเรา เราก็จะไม่ไว้หน้าใครเหมือนกัน เสียแรงที่เราไว้ใจเจ้า ทหาร มานำตัวไป ลงโทษแล้วในเทพออกนอกเมืองไปเดี๋ยวนี้
โอ้กับฉันเนี่ย ซูมมาได้ถ้าบันทึกก็ซูมมาได้
เสด็จพี่เพคะปรับพระทัยให้เย็นลงดีกว่าไหมเพคะ
ถ้าจะซูมต้อง
ทหารเอามันไปปล่อย ให้ออกนอกเมืองไป
ลงไอ้ตูน โอ้กำเสียงจะแซ่บเหมือน
วัสการพราหมณ์จึงมุ่งหน้าไปยังเมืองเวสาลี
เจ้าเป็นใคร ข้าต้องไปบอกกษัตริย์ของข้าก่อน แต่เจ้าจงตามข้ามา
ราชทูตไอ้ผู้นี้คือใคร
เขาบอกกับหม่อมฉันว่าเขาชื่อวัสการพราหมณ์แห่งแคว้นมคธพะยะค่ะ
แล้วมันมาจากที่ไหน
จะเป็นไปได้อย่างไร ก็ในเมื่อเจ้าเป็นทหารเอกของพระเจ้าอชาตศัตรูแห่งแคว้นมคธ แล้วก็เจ้าก็เป็นที่โปรดปรานของพระมหากษัตริย์ของเจ้าเป็นอย่างมาก
เจ้าไม่ใช่ข้าเจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าเป็นอย่างไรข้าเนี่ยเก่งกาจในด้านวิชาข้าเนี่ย ใส่ต้อยเนี่ยจะไปเป็นครูฝึกให้กับกุมารแห่งเมืองมคธ แล้วข้าได้ไป แล้วข้าได้ศัตรูจึง คิดว่าข้าล่วงแล้วจึงนำท่านออกมา
แต่เจ้า
ข้าให้โอกาสเจ้าเหมือนที่ข้าให้โอกาสเจ้า และข้าจะให้เจ้า มาเป็นครูสอนลูกลูกของข้าทั้งสี่คน พวกกษัตริย์ทั้งสี่เห็นว่าไง ใช้เวลาเพื่อผู้สูงแล้วกัน
ในการถวายพระอักษรให้กับเหล่ากุมาร
กุมารหน้ามา
กุมารหนึ่งเจ้าตามพระกุมารเข้า
กุมารดำสมัยหน้าขนาด
พระอาจารย์เรียกมาไปทำอะไรกันนะ
นั่นสิต้องเป็นเรื่องสำคัญแน่ๆเลย
ใช่ไม่งั้นคงไม่เป็นผู้ที่รับรับหรอก
ใช่
งั้นเราต้องไปฟ้อง
ภายในห้อง
เจ้ารู้ไหมพวกกุมารสามกับกุมารสี่นำเรื่องของเจ้าเนี่ยมาพูดให้กับเราเสียหายอ่ะเป็นจริงอย่างที่เขาว่ากันไหม
ไม่จริงนะขอรับ อย่าไปเชื่อพวกมัน พวกมันเอาเรื่องเสด็จของหม่อมฉันเสด็จพ่อไปพูดเสียหายไม่จริงนะขอรับข้าไม่ยอม
งั้นเจ้าลองไปเรียกกุมารสองกุมารสามมาสิ
กุมารสองข้าครูเรียก พระครูเรียกข้าไปทำไมกัน ก็เรียกเจ้าไปสั่งสอนน่ะสิใครบอกพวกแกเอาเรื่องของฉันและหม่อมเสด็จพ่อไปพูดเสียหายล่ะ ไม่จริงหรอกพระองค์สามและองค์สี่น่าสินำปมด้อยของหม่อมฉันแล้วก็พระบิดาของหม่อมฉันไปพูดเสียหาย ไม่องค์อื่นนั่นแหละ เอาเรื่องของฉันกับเสด็จพ่อเป็นนินทาแล้วกุมารองค์ที่สี่อะ
อะไร
อะไรหยดที่ ข้าไม่ยอมข้าไม่ยอมเสด็จพ่อ เสด็จพ่อขอรับเสด็จพ่อขอรับ
เสด็จพ่อขอรับกุมารองค์อื่นๆว่าเสด็จพ่อและหม่อมฉันเสียเสียหายขอรับ
เสด็จพ่อขอรับ กุมารองค์อื่นๆนำปมด้อยของเสด็จพ่อและหม่อมฉันมาพูดเสียเสียหายหายขอรับ
เสด็จพ่อขอรับ กุมารองค์อื่นๆนินทาเสด็จพ่อกับ ฉันขอรับ
ใช่ใช่กุมารองค์อื่นๆเอาเรื่องของเราอ่ะไปนินทาว่าร้าย
เดี๋ยวไม่มีอะไรกันต่อจากนี้ไปตามมา
กุมารราชมิตรผอง ก็สอดพ้องและแทงดาน พิโรธกาจวิวาทการ อุบัติขึ้นเพราะขุ่นเคือง พิพิธภัณฑ์ทไมตรี ประดามี นิรันดร์เนือง กระองค์นั้นก็พลันเปลืองมรายปาดพินาศปรง ภายในเมือง
ผลไม้รากไม้มาแล้วจ้า มีอะไร มีอะไรขายบ้าง
มีอะไรขายบ้างจ๊ะ
ได้อะไรจ้ามีหมดเลยจ้า ป้ามีไหมจ้า
ข่าวเสิร์ฟเออกึงทราบถึงบัดดลในหมู่ผู้คนชาวเวสาลีแทบทุกถิ่นหมดชนบทบุรีอกสั่นขวัญหนีหวาดกลัวทั่วไปตื่นตาหน้าเผือดหมดเลือดสั่นกายหลบลี้หนีตายวุ้นหวั่นพันใจซุกคอกซอกกลัวซ่อนตัวแต่ภัยข้าวดงพงไพรทิ้งย่านบ้านตน
เมื่อเวลาผ่านไปสามปี
เราทดสอบด้วยการตีกลองและประชุมกับกษัตริย์ลิชวีก็ไม่เห็นมีใครมาเป็นนั้นว่าแผนการของเราเป็นสำเร็จแล้วงั้นเราจะชักช้าอยู่ทำไมต้องรีบไปบอกเขา ตัวว่าเวลานี้แหละเหมาะสมกับการยกทัพมาโจมตีแล้ว
ไม่ใช่สึก เสียงใครวะ กะ
ดังนั้นเมื่อกองทัพของแคว้นมคธมาถึงเมืองเวสาลีจึงยกทัพเข้าเมืองได้โดยง่ายโดยมีวัสการพราหมณ์เป็นผู้เปิดประตูเมือง
จึงเกิดการโกลาหลขึ้นภายในเมือง
ยังก็
ดังนั้นเมื่อกษัตริย์แตกความสามัคคีกันกษัตริย์แห่งพระเจ้าอชาตศัตรูแห่งแคว้นมคธจึงนำทัพมาตีเมืองลิชวี เกิดการโกลาหลขึ้น ภายในเมือง
เรากลับมาดูภาพช้ากันอีกสักครั้งนะขอรับ
เอาเนี่ย